สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ทันข่าว 9 โมง ThaiPBS 12 กันยายน 2554 กับดิฉันธีรชาตาเอี่ยมรัศมีนะคะเราจะเริ่มกันด้วยสถานการณ์ด่วนที่เกิดขึ้นที่เราได้รับรายงานเข้ามานะคะหลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเมื่อเวลา 6:30 น.มีรายงานดินสไลด์และอาคาร ห้องเช่า 3 ชั้นที่อยู่ที่อบต.ปากข้าวสารหลังโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่จังหวัดสระบุรีถล่มลงมานะคะโดยตามรายงานแล้วอาคารดังกล่าวนั้นหลังการทรุดตัวก็ทำให้2ชั้นแรกจมไปกับดินโผล่ให้เห็นเพียง3ชั้นเบื้องต้นคาดว่าจะมีคนที่ติดอยู่ในอาคารประมาณ3ครอบครัวค่ะเราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้เหตุการณ์อาคารที่ถล่มลงมาค่ะ
ตอนนี้กำลัง ค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้อาคารครับ
ค่ะ
ก็
ลักษณะของการถล่มนั้นเป็นยังไงคะท่านผู้ว่าคะ
อะไรนะครับ
ลักษณะของการถล่มลงมาลักษณะของการเกิดเหตุมันเป็นยังไงคะท่านผู้ว่าคะ
ก็ อาคารยุบ ทรุดลงนะครับ
ค่ะ สาเหตุพอจะทราบไหมคะลักษณะของอาคารแห่งนี้มันสร้างมานานยังคะ
คงยังไม่ทราบครับคงทางพนักงานสอบสวนคงต้อง สอบสวนดูสาเหตุเพราะว่ามันมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดครับ
ค่ะตอนนี้การ
คงต้องรอพนักงานสอบสวนครับ
ให้ความช่วยเหลือของคนที่ติดอยู่ข้างในไปถึงไหนแล้วคะท่านผู้ว่าคะ
อะไรนะครับ
การให้ความช่วยเหลือคาดว่ามีผู้ที่ติดอยู่ข้างในมั่งไหมคะ
ก็ประมาณสัก 4-5 คนนะครับ
4-5 คนนี้ก็คือเป็น
ก็ ยังไม่พบครับพบเพียง3
ค่ะ
คนก็ กำลังจะช่วยชีวิต1 คนอีก2 คนเสียชีวิตแล้วนะ
ค่ะแต่ว่าที่ประมาณกันก็คือน่าจะมีคนที่ติดอยู่ภายในอีกประมาณ 4-5 คนนะคะท่านผู้ว่า
4-5 คนเพราะว่า ติดต่อไม่ได้ก็เลยคาดว่าอาจ จะอยู่ ติดอยู่ข้างในเพราะว่ามันช่วง 6 โมงกว่า 7 โมงก็ไม่แน่ใจว่าเขาออกไปทำงานหรือยัง
ค่ะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังติดต่อคนที่อยู่ในอาคารไม่ได้แล้วก็คาดว่าน่าจะติดอยู่ข้างในสรุป ท่านผู้ว่าช่วยสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่ช่วยชีวิตได้แล้วกี่คนเสียชีวิตกี่คนแล้วก็ยังสูญหายอีกกี่คนนะคะ
ตอนนี้ยังเอาออกมาไม่ได้ครับเพียงแต่ หน่วยกู้ภัยเข้าไปพบครับ
ค่ะ
เข้าไปเจอผู้ที่ยังมีชีวิตรอด1 คนแล้วก็เสียชีวิต2 คน
ค่ะ
ยังเอาผู้ที่รอดชีวิตกับศพยังเอาออกจากใต้อาคารไม่ได้ครับกำลัง หน่วยกู้ภัยกำลังเร่งกู้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็กำลังค้นหาผู้ที่ยังเหลืออยู่ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะคะคุณถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะหลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งคืนทำให้มีดินสไลด์นะคะแล้วก็อาคารห้องเช่า3ชั้นที่อบต.ปากข้าวสารหลังโรงพยาบาลเกษมราษฎร์จังหวัดสระบุรีเกิดการถล่มลงมานะคะซึ่งเมื่อสักครู่เข้าสายท่านผู้ว่าก็บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้ที่คาดว่าน่าจะติดอยู่ภายในนะคะแต่ว่ายืนยันก็คือพบผู้เสียชีวิตแล้ว2คนและมีคนที่ติดอยู่อีก1คนที่ยังรอดชีวิตและพยายามช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและยังมีอีกประมาณ 4-5 คนที่ยังคงติดตามตัวยังไม่พบยังคงสูญหายอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือประมาณ 6 โมงเช้าดังนั้นไม่ชัดเจนว่าคนที่ยังติดต่อไม่ได้เนี่ยอยู่ภายในอาคารหรือว่าออกไปทำงานข้างนอกแล้วนะคะในช่วงระยะนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเตือนภัยฉบับที่ 14 ออกมาค่ะว่าทั่วทุกภาคของประเทศไทยนั้นมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนภัยฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่ 14 ลงวันที่ 12 กันยายน 2554 บอกว่าร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงมากๆในบางพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ลพบุรีอุทัยธานีสระบุรีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีกาญจนบุรีราชบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีตราดนอกจากนี้ในภาคใต้ก็คือแถวชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังพัทลุงสงขลาสตูลนะคะดังนั้นก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะส่วนพื้นที่ราบลุ่มบริเวณริมแม่น้ำบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกขอให้เตรียมป้องกันระวังอันตรายจากปริมาณน้ำท่วมที่เพิ่มสูงขึ้นในระยะนี้ด้วยค่ะนอกจากนี้คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะ 1-2 วันนี้ประกาศณวันที่ 12 กันยายน 2554 5:30 น.นะคะดังนั้นระยะนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอยู่นะคะ เช่นเดียวกันกับเรื่องของดินโคลนถล่มนะคะหลังจากที่พื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้เกิดดินโคลนถล่มและทำให้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เมื่อวานนี้ก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหามาตรการเตือนภัยในพื้นที่ตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะซึ่งก็ถือเป็นพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มหลังจากที่พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาเป็นเขาหินทรายด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมามากก็จะทำให้เกิดรอยแยกของแผ่นดินได้เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณเวนไตชัยวงศ์รายงานจากอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะคุณเวนไตเชิญค่ะ
ครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านในตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นที่ลุ่มริมน้ำนะครับล้อมรอบไปด้วยภูเขาหินทรายซึ่งไม่อุ้มน้ำนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำป่าแล้วก็ดินโคลนถล่มนะครับดังนั้นทางนายกรัฐมนตรีนะครับจึงมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับออกสำรวจเพื่ออพยพชาวบ้านไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยชั่วคราวครับ ไม้ยางนาขนาดใหญ่นะครับอายุไม่ต่ำกว่า100 ปีที่ไหลมากับน้ำป่ากองอยู่ในหมู่บ้านต้นขนุนตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดเป็นเพียงหนึ่งในต้นไม้ใหญ่อีกนับร้อยต้นนะครับที่ถูกน้ำป่าไหลมากองทั้งที่นี่แล้วก็อีก2หมู่บ้านคือบ้านห้วยคอมและก็บ้านห้วยเดือที่สำคัญต้นไม้เหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นไม้ที่ถูกตัดหรือเป็นท่อนซุงนะครับแต่เป็นต้นไม้ที่ถูกกระแสน้ำป่าพัดลงมาแบบถอนรากถอนโคนครับชาวบ้านบอกว่าต้นไม้ขนาดใหญ่เหล่านี้นะครับเคยเห็นอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองตรอนซึ่งอยู่เหนือหมู่บ้านต้นขนุนไปประมาณ6 กิโลเมตรนะครับดังนั้นจึงเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าน้ำป่าที่ไหลเข้าท่วมหมู่บ้านครั้งนี้มีความรุนแรงมากครับ แล้วต้นไม้พวกนี้มันปกติในหมู่บ้านมีไหม
ไม่มีครับในหมู่บ้าน ไม่มีครับ
แปลว่ามันมาจากบนดอย
จากมูลดอยครับจาก
ต้นใหญ่ขนาดนี้ปกติมันจะอยู่แถวไหนพี่ที่เคยเข้าป่า
ประมาณอยู่ที่เหนืออนุรักษ์ครับน้ำคลองตอนตรงนี้ครับ
อ๋ออุทยานแห่งชาติเหรอ
ครับอุทยานแห่งชาติคลองตอนครับ
คลองตอน
ครับคลองตอน
โอ้มันมา
มันจะเป็นไม้ใหญ่ที่สุดนะครับที่อยู่เหนือหมู่บ้าน
ไปว่าน้ำมันมาแรงมากดิ
ครับแรงมาก
ขนาดต้นขนาดนี้มาถึงที่นี่ได้
ครับ ครับแรงมากครับ
นอกจากต้นไม้แล้วนะครับก้อนหินขนาดใหญ่ที่พบเห็นอยู่ทั่วหมู่บ้านที่ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมครั้งนี้ก็แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นก้อนหินที่ไหลมาจากภูเมี่ยงภูทองที่อยู่เหนือหมู่บ้านเรื่องนี้ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองตรอนนะครับบอกว่าภูเมี่ยงภูทองเป็นเขาหินทรายที่เมื่อรับปริมาณน้ำฝนมากเกินไปนะครับก็จะร่วนซุยเกิดเป็นรอยแยกแล้วก็สไลด์ลงเขาจนทำให้หินขนาดใหญ่ไหลลงมาด้วยนะครับซึ่งพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ส่วนใหญ่เป็นเขาหินทรายนะครับที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์น้ำป่าดินโคลนถล่มในลักษณะนี้มาแล้วที่บ้านน้ำตะน้ำรีตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลานะครับครั้งนั้นก็สร้างความเสียหายหนักเช่นกันส่วนเหตุการณ์น้ำป่าที่ทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตและยังสูญหายครั้งนี้นะครับส่วนหนึ่งมาจากการไม่ฟังคำเตือนของผู้นำหมู่บ้านนะครับทั้งนี้เพราะว่าส่วนใหญ่คิดว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านขณะเดียวกันนะครับระบบเตือนภัยที่มีเพียงเครื่องประกาศเสียงตามสายก็ไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากกระแสไฟฟ้าถูกตัดขาดครับ แล้วต้องเตือนกันไหม
ก็เตือนกันครับที่
มีมิสเตอร์เตือนภัยในหมู่บ้านไหมที่เตือนกัน
มันมีเตือนอยู่แต่ก็วันนั้นมันเอาอะไรระบบมันล่มสลายหมดเลยครับ
อ๋อมันตี 3เนาะคนก็นอน
ครับ แล้วไฟเฟยอะไรมันก็ดับหมดครับ
หมด ปกติเขามีสัญญาณเตือนภัยอะไรมั่ง
มันจะมีหอกระจายข่าวหออะไรนะครับครับ
ฮะอ๋อแล้วไฟดับ
แล้วก็ไฟดับครับ
แล้วหวออะไรมีไหม
บ่อไม่มีครับบ่อครับบ่อไม่มี
ไม่มี ไม่มีหวอ
ครับไม่มี
ปกติเขามีการซ้อมไหม ซ้อมเตือนภัยมีไหม
ก็ ไม่เคยมีครับเพราะว่าปกติแล้วมันไม่เคยเกิดอย่างนี้
มันไม่เคยเกิด ข้อบกพร่องเกี่ยวกับระบบเตือนภัยดังกล่าวนะครับก็ทำให้นายกรัฐมนตรีซึ่งเดินทางมาเยี่ยมชาวบ้านที่นี่เมื่อวานนี้นะครับสั่งการให้หมู่บ้านที่อยู่ในความเสี่ยงเพิ่มมาตรการเตือนภัยอย่างเข้มงวด
แล้วก็ในขณะเดียวกันแผนระยะยาวก็คงจะมาคุยกันเรื่องของการดูแลป้องกันภัยเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่เราแจ้งความเสี่ยงเลยก็คงจะเอาเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไปประมวลแล้วก็ลองไปดูว่าในอนาคตข้างหน้านั้นเราคงจะทำสองส่วนคือให้หน่วยปภ.นั้นกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งสำรวจในจังหวัดอุตรดิตถ์ว่ามีพื้นที่ที่จะเสี่ยงภัยอย่างไรบ้างแล้วก็คงต้องทำในเรื่องของระบบเตือนภัยนะคะซึ่งอาจจะต้องทำเป็นการชั่วคราวแต่ระยะยาวเราคงต้องมาคุยกันเพราะว่าเนื่องจากระบบเตือนภัยนั้นมีอยู่จากหลายหน่วยงานก็เดี๋ยวเขาคงจะมาบูรณาการรวมทั้งหมดค่ะ
ส่วนการค้นหาผู้เสียหายอีก3รายนั้นนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ละความพยายามนะครับยังคงออกค้นหาในหมู่บ้านและที่ปากห้วยจีแขตำบลน้ำไคร้นะครับซึ่งเป็นจุดที่พบผู้สูญหาย2ศพล่าสุดด้วยครับ ครับตอนนี้นะครับจะเห็นว่าในพื้นที่อำเภอน้ำป่านั้นนะครับมีฝนตกลงมาส่วนการค้นหาผู้ที่สูญหายวันนี้ก็คงจะลำบากนะครับแล้วก็การที่จะเข้าไปบูรณะแล้วก็ฟื้นฟูถนนต่างๆนั้นก็คงจะลำบากเช่นกันนะครับวันนี้คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจะมีการสร้างบ้านแบบน็อกดาวน์ให้กับชาวบ้านนะครับที่เดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยกว่า 2,000 คนว่าจะสร้างบริเวณใดนะครับและเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าชาวบ้านจะอยู่กันอย่างปลอดภัยทั้งหมดคือบรรยากาศที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ขอบคุณคุณเวนไตค่ะซึ่งนอกเหนือจากคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ประกาศเตือนให้เฝ้าระวังฝนตกหนักในระยะนี้แล้วนะคะทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ได้แจ้งเตือนไปยังพื้นที่5จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มให้เฝ้าระวังภัยพิบัตินะคะนั่นก็คือจันทบุรีอุตรดิตถ์สตูลสงขลาและพัทลุงค่ะซึ่งเรื่องนี้เราจะไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมกับนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะผอ.สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจิรัชตาครับและท่านผู้ชมท่านฟังครับ
ค่ะเราจะต้องเฝ้าระวังในพื้นที่5จังหวัด เป็นพิเศษเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังไปถึงช่วงไหนอะคะผอ.คะ
ครับก็คงต้องอย่างต่อเนื่องสัก 2-3 วันนะครับในขณะนี้จาก
ค่ะ
สภาพของปริมาณน้ำฝนที่มีจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ 5-6 จังหวัดตรงอย่างที่กล่าวนะครับมันมีหลายพื้นที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นชุมพรกระบี่พังงาระนองซึ่งเพิ่มเติมมาขณะนี้
ค่ะ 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 อืม
ในพื้นที่ดังกล่าวที่ได้กล่าวไปนะฮะอย่างพื้นที่ของจังหวัดสตูลเองก็มีหลายอำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอทุ่งว่าอำเภอมะนังอำเภอควนกาหลงอำเภอควนโดน
ค่ะ
ส่วนที่จังหวัด สงขลาเองก็คือที่อำเภอรัตภูมิ
ค่ะ
ส่วนที่ มีจังหวัดที่เพิ่มเติมขึ้นอย่างเช่นจังหวัดตรังก็ย่านตาขาวปะเหลียนห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ
ชุมพรก็ที่พะโต๊ะ สวีและก็อำเภอเมืองส่วนที่จังหวัด จันทบุรีก็ที่อำเภอมะขามอำเภอเขาคิชฌกูฏ แล้วก็ที่มีเพิ่มเติมมาก็อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเพิ่มเติมมาด้วย
ค่ะ
ครับตรงนี้มันมีหลายพื้นที่ซึ่งเราเองต้องควรเฝ้าระวังแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ค่ะตรงนี้ทางศูนย์เตือนภัยก็ได้แจ้งเตือนไปยังผู้นำชุมชนในพื้นที่เสี่ยงแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเราได้แจ้งเตือนไปยังทางพื้นที่เองทางผ่านทาง SMS ของเราและทางเครื่องมือสื่อสารต่างๆผ่านทางเครือข่ายวิทยุสมัครเล่นแล้วก็ทางแฟกซ์และทางระบบทางวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยฮะไปทางพื้นที่เพื่อแจ้งเตือนผ่านทาง
ค่ะ
พื้นที่ครับแล้วก็ทางหน่วยงานราชการในพื้นที่เจ้าหน้าที่ต่างๆเพื่อเฝ้าระวังครับ
ค่ะทีนี้ในเรื่องของการวางระบบเตือนภัยค่ะผอ.คะอย่างที่เราได้เห็นตัวอย่างจากที่อุตรดิตถ์แล้วเนี่ยที่บอกว่าพอไฟฟ้าดับระบบเตือนภัยมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ทำงานได้ตรงนี้มีการวางแนวทางในการป้องกันแก้ไขเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วเรามีระบบการทำงานซึ่งเป็นแบตเตอรี่สำรองอยู่ครับ มีอยู่ครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งหอที่เป็นหอขนาดใหญ่เนี่ยจะใช้โซลาร์เซลล์ตรงนี้เองขออนุญาตเรียนตามตรงว่าจริงๆแล้วจังหวัดอุตรดิตถ์เองเนี่ยมีความพร้อมที่ในการใช้เครื่องมือตรงนี้มากกว่าจังหวัดอื่นด้วยซ้ำไปแต่ขณะนี้เองขออนุญาตเรียนว่าเราต้องไปสร้างความรู้ความเข้าใจกับระบบในการทำงานให้พี่น้องเข้าใจมากขึ้นว่าดำเนินการอย่างไรซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรายังขาดองค์ความรู้ในการสร้างความเข้าใจในการทำงานร่วมกันกำหนดแนวทางในการแจ้งเตือนซึ่งเราเองก็พยายามจะดำเนินการตรงนี้มาตลอดแต่เนื่องจากพื้นที่ในการ ที่เข้าไปดำเนินการเนี่ยจำนวนมากเราเองก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจเนี่ยจำนวนจำกัดซึ่งขณะนี้เองเนี่ยระบบต่างๆเนี่ยมันจะมีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องในอนาคตโดยที่จะสามารถ
ค่ะ
วิเคราะห์ข้อมูลรับข้อมูลเข้ามาแล้วก็ผ่านเซิร์ฟเวอร์แล้วกลับไปสู่พี่น้องประชาชนได้ทันทีเลยครับ
ค่ะ ค่ะหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องวางระบบถึงขั้นว่าต้องซ้อมการอพยพประจำปีด้วยไหมคะเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมทั้งตัวชาวบ้านทั้งตัวเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ควรจะต้องแจ้งเตือนให้กับประชาชนนะคะ
ครับตรงนี้จริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ที่ทราบดีก็คือทางกรมป้องกันและบรรเทาภัยก็จะเป็นหน้าที่ที่ดำเนินการตรงนี้มาตลอดแต่ก็เนื่องจากในเรื่องของงบประมาณนะครับก็
ค่ะ
การฝึกซ้อมเนี่ยต้องได้มีความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งท้องถิ่นเองทั้งประชาชนเองต้องให้ความสำคัญตรงนี้ เห็นด้วยครับเป็นอย่างยิ่งครับทุกพื้นที่ต้องมีการฝึกซ้อมในการอพยพกันกำหนดจุดปลอดภัยกำหนดแบ่งมอบหน้าที่การทำงานว่าใครทำหน้าที่ด้านใดตั้งแต่ท้องถิ่นมาเป็นต้นมาตั้งแต่พี่น้องประชาชนเองทางอบต.ทางอำเภอต้องให้ความร่วมมือตรงนี้ครับก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติมนอกเหนือจาก5จังหวัดที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะนั่นก็คือจันทบุรีอุตรดิตถ์สตูลสงขลาพัทลุงแล้วก็รวมไปถึงทางชุมพรกระบี่พังงาระนองตรังและตราดด้วยนะคะมีหลายจังหวัดค่ะที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในระดับนี้เนื่องจากว่าระยะ
ครับ ยินดีครับ
1-2 วันนี้ฝนตกหนักนะคะดังนั้นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจะเกิดดินโคลนถล่มต้องเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอยุธยานั้นถึงแม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะชาวบ้านในอำเภอบางบานก็ยังคงใช้วิถีชีวิตตามปกติยังคงไปทำบุญตักบาตรตอนเช้าได้อยู่นะคะคุณไกลกังวลวชิรานนท์กุลรายงานจากหน้าวัดบุญกันนาวาตำบลไทรน้อยอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณไกลกังวลเชิญค่ะ
ค่ะคุณจิรัชตาคะตอนนี้ทีมข่าวยืนอยู่ที่หน้าวัดบุญนาวาสนะคะซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยู่ในหมู่หนึ่งนะคะตำบลไทรน้อยอำเภอบางบานของที่นี่อย่างที่บอกค่ะวันนี้เป็นวันพระนะคะชาวบ้านตั้งใจที่จะมาใส่บาตรพระกันแม้ว่าจะต้องพายเรือออกมาจากบ้านแล้วก็อย่างที่เห็นด้านหลังนะคะระดับน้ำนั้นท่วมสูงกว่า 80% แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวัดแห่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจิตใจของพุทธศาสนิกชนที่นี่ค่ะ วัดบุญกัญญาวาสนะคะหรือว่าวัดใหม่สัมมกันหรือว่าวัดท่าเรือมีพระครูประหลัดทองหล่อโชติโกเป็นเจ้าอาวาสยังคงรับบิณฑบาตและให้ญาติโยมถวายภัตตาหารทั้งสดและแห้งในช่วงวันพระแบบวันนี้นะคะส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่วันพระทางพระลูกวัดก็จะต้องหุงหาอาหารกันเองค่ะแล้วก็ยังคงยืนหยัดที่จะจำวัดเพื่อที่จะดูแลรักษาบูรณะวัดแม้ว่าระดับน้ำจะสูงพ้นเจดีย์เหลือแค่เพียงโบสถ์แล้วก็ตามนะคะแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านหวงแหนก็คือหลวงพ่อเพชรพระประธานคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทรน้อยนั่นเองค่ะซึ่งหากระดับน้ำสูงขึ้นไปกว่านี้เกินกว่า2เมตร40เซนติเมตรจากระดับพื้นราบปกติแล้วก็จะต้องคอยวิทน้ำท่วมออกจากพระอุโบสถเพื่อรักษาพระประธานด้วยค่ะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณ
ก็ยายก็เอาเรือมา
วัดบุญกันนาวาสนะคะ
แล้วเป็นไงลำบากไหมอะคะเพราะว่าน้ำมันก็สูงขึ้น
ลำบาก น้ำก็เคี่ยวด้วย
แล้วอย่างนี้คือยายต้องแบบว่าพายเรือออกมามีใครช่วยเหลือยายอะไรยังไงมั่งคะ
ไม่มีหรอกก็คนเขาก็เงียบหมดนะ
ค่ะนี่ก็เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณวัดบุญกันนาวาที่ตำบลไทรน้อยอำเภอบางบานแห่งนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าต้องพายเรือออกมาจากบ้านเพื่อมาทำบุญที่วัดแม้ว่าพวกเขาเองจะขาดทั้งอาหารน้ำดื่มแล้วก็อาหารแห้งด้วยแต่ว่าจิตศรัทธาในการที่จะมาทำบุญไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะคะในขณะที่เจ้าอาวาสวัดบุญกันนาวาสค่ะแสดงความกังวลเกี่ยวกับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่2เมตร40 เซนติเมตรแล้วก็กำลังจะท่วมกุฏิด้วยทำให้ตอนนี้ต้องมีการยกเตียงสูงขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมคะในส่วนของทีมข่าวค่ะได้ออกไปสำรวจความเสียหายของวัดต่างๆซึ่งมีเป็นจำนวนมากในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตอนนี้หลายวัดซ่อมแซมแล้วก็มีการบูรณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการทำสะพานเชื่อมค่ะเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนั้นมีโอกาสเข้าไปทำบุญที่วัดได้สะดวกมากขึ้นคุณนริศราบุญศรีไปสำรวจมาค่ะ
เจ้าอาวาสวัดปราสาททองตำบลไทรน้อยอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแสดงความกังวลต่อโบราณสถานอย่างโบสถ์เก่าแก่ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับโบราณสถานกรมศิลปากรซึ่งมีอายุมากกว่า 200 ปี และสภาพตอนนี้อยู่ในน้ำตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาถึงแม้จะได้รับงบประมาณเกือบ 200,000 บาทในการถมดินกั้นน้ำเมื่อต้นปีก็ไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้
เพราะมันเคยปี45มันเข้ามาแล้ว ตรงนู้นเขาเกิดมาน้ำมันท่วมมันอุดไม่ได้มันท่อน้ำทิ้งก็ไหลขึ้นมาชั่วโมงเดียวท่วมเลยครับโยม เนี่ยค่ากุฏิปี45
ค่ะ
นะค่ากุฏิเนี่ยท่วมหมด
หลวงพ่ออยากให้ทางการเขาเข้ามาช่วยเหลือยังไงได้มากกว่านี้ไหม
ก็บางส่วนถ้าไม่ช่วยเหลือได้ก็พวกเรื่องน้ำมันนี่นะจะเป็นเรื่องน้ำมันได้ดี ถ้าเป็นปีหน้าปีอะไรอยากจะถมดินตรงนี้ออกให้มันดอนขึ้นมานะพอดอนถ้าตรงนั้นมันดอนแต่แรกมันก็มันหนักเป็นเบาไป
ค่ะ
ทีนี้ทุนวัดไม่ค่อยมีเนี่ยทุนวัดไม่มีต้องบริจาคจากญาติโยม
ขณะที่เจ้าอาวาสวัดบุญกันนาวาสแสดงความกังวลเกี่ยวกับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ 2.40 เมตร และกำลังจะท่วมกุฏิจนต้องทำให้ยกเตียงเพิ่มสูงขึ้นเพื่อความอยู่รอด
ก็น้ำขึ้นทุกวันเนี่ย ทุกวันเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะกติ
ระดับน้ำตอนนี้ประมาณไหนคะ
2 เมตร กว่าลด3 เมตรแล้วล่ะคือว่ากติยังไม่มีอยู่แล้วแต่ท่วมกติแล้วท่วมกติแล้วเนี่ย พื้นกตินะ
ค่ะ
พื้นกติที่อยู่เนี่ย
ขนาดดีดขึ้นไปแล้ว
ยังไม่ได้ดีละมันท่วมเนี่ยแต่มันก็สูงอยู่แล้วล่ะกติ
ค่ะ
แต่นี้ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย
เช่นเดียวกันเจ้าอาวาสวัดเก้าห้องต้องทำสะพานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านที่จะมาทำบุญที่วัดพร้อมย้ำให้กับทางหน่วยงานราชการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
สำหรับพระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด7รูปค่ะมีพระประเรียน2รูปด้วยกันนะคะและที่สำคัญค่ะด้านหลังนั้นติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทำให้ชาวบ้านหลายคนเป็นห่วงว่าถ้าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นก็จะทำให้น้ำนั้นท่วมเข้ามาถึงพระอุโบสถและแน่นอนที่สุดอาจจะทำให้พระไม่มีที่จำวัดก็ได้ด้วยนะคะในขณะที่ชาวบ้านค่ะของที่ตำบลหมู่หนึ่งเนี่ยนะคะมีการผลัดเปลี่ยนเวรยามกันในช่วงกลางคืนด้วยนะคะจะมีทั้งอปพรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งตำรวจบ้านด้วยประมาณ12คนมาช่วยกันดูแลความปลอดภัยนะคะเพราะว่าบ้านหลายหลังนั้นต้องมีการอพยพออกมาจากบ้านค่ะเกรงว่าจะมีขโมยมาขโมยของในช่วงเวลากลางคืนนะคะส่วนข้อมูลล่าสุดจากกรมอุทกวิทยาของพื้นที่ภาคกลางนะคะรายงานว่าระดับน้ำวันนี้สูงกว่าเมื่อวานถึง2เมตรค่ะตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่4เมตร90เซนติเมตรแล้วค่ะคุณจิรชตาค่ะ
ขอบคุณคุณไกลกังวลค่ะ นอกเหนือจากพื้นที่ของอยุธยาแล้วนะคะยังมีอีกหลายพื้นที่ค่ะที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะคะอย่างเช่นแม่น้ำยมที่ล้นตลิ่งเข้าท่วมจังหวัดสุโขทัยเป็นรอบที่7ของปีนี้ยังคงสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านค่ะโดยเฉพาะที่ชาวบ้านบางคลองตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะน้ำไหลเข้าท่วมบ้านกว่า150หลังอย่างรวดเร็วและยังท่วมถนนสายสุโขทัยศรีสัชนาลัยทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วหลายหลายรายค่ะ ที่นครสวรรค์น้ำจากแม่น้ำน่านที่ยังคงท่วมพื้นที่ตำบลบางเคียงอำเภอชุมแสงทำให้พระสงฆ์ที่วัดบางเคียงต้องย้ายออกไปจากกุฏิไปอาศัยจำวัดภายในพระอุโบสถและไม่สามารถปฏิบัติกิจสงฆ์ได้ตามปกติค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลพิษณุโลกตอนนี้เร่งอุดท่อระบายน้ำบริเวณชุมชนโรงภาพยนตร์รามาหลังจากที่น้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มระดับสูงขึ้นไหลเข้าท่วมเขตเทศบาลนครพิษณุโลก ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอร่องคำยางตลาดคล้องชัยและกำมะลาไสยยังไม่คลี่คลายโดยเฉพาะนาข้าวใน4อำเภอเสียหายไปแล้วกว่า 50,000 ไร่ เช่นเดียวกับที่จังหวัดร้อยเอ็ดระดับน้ำชีที่สูงขึ้นทำให้ลำน้ำสาขาโดยเฉพาะน้ำจากลำน้ำยังคงเอ่อเข้าท่วมพื้นที่เกษตรในตำบลเสลภูมิ อาจสามารถและอำเภอทุ่งเขาหลวงกว่า 20,000 ไร่ล่าสุดจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติน้ำท่วมแล้วใน10อำเภอจากทั้งหมด20อำเภอค่ะ ที่อุบลราชธานีฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องประกอบกับมวลน้ำปริมาณมากจากจังหวัดยโสธรที่ไหลลงมาสมทบกับน้ำมูลในเขตอำเภอวารินชำราบส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลที่จุดวัดระดับน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตยล่าสุดสูงกว่าริมตลิ่งแล้ว82เซนติเมตรและน้ำยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆขณะที่ชาวบ้าน5ชุมชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและอีกในพื้นที่11ชุมชนเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบอพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและได้นำเครื่องสูบน้ำ30เครื่องไปติดตั้งที่แก่งตะนะเพื่อเร่งระบายน้ำแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงในเขตอำเภอโขงเจียมค่ะ